ตามรอย คำให้การชาวกรุงเก่า ขุนหลวงหาวัด ได้มาอย่างไร หลักฐานใด น่าเชื่อถือกว่า หลักฐานทางประวัติศาสตร์อย่างคำให้การที่คุ้นเคยกันดีอย่างคำให้การชาวกรุงเก่าและ คำให้การขุนหลวงหาวัด นอกเหนือจากเนื้อหาที่บอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์แล้ว ทั้งสองคำให้การก็มีประวัติศาสตร์เป็นของตัวเอง ในที่นี้ จะกล่าวถึงที่มาที่ไปว่าได้มาจากพม่าอย่างไร กว่าจะถูกตีพิมพ์และหลักฐานชิ้นใด น่าเชื่อถือกว่ากัน ขุนหลวงหาวัด หรือคำให้การขุนหลวงหาวัด ต้นฉบับเป็นภาษามอญ ไม่ทราบแน่ชัดว่ามีชื่อเรียกในภาษามอญว่าอย่างไร แต่ชื่อแปลภาษาไทยของคณะผู้แปลในชั้นต้นคือ พระราชพงศาวดารแปลจากภาษามอญ กรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงสันนิษฐานว่า เห็นจะเป็นพวกพระมอญที่ออกไปธุดงค์ถึงเมืองมอญเมืองพม่า เมื่อในรัชกาลที่สี่ไปได้ฉบับภาษารามัญเข้ามาถวายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดเกล้าให้กรมหลวงวงศาธิราชสนิท ทรงอำนวยการแปลออกเป็นภาษาไทย คำให้การขุนหลวงหาวัดฉบับที่พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงวงศาธิราชสนิทและคณะแปลขึ้นนี้ สันนิษฐานว่า อาจถูกลักลอบคัดลอกออกไปจากหอหลวง จนได้มีการคัดลอกแจกจ่ายกันไปในภายหลัง กระทั่งเป็นเหตุให้หมอสมิธ ได้มาไว้ในครอบครองและตีพิมพ์เป็นครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก นอกจากหมอสมิธแล้ว ยังมีสมเด็จ เจ้าพระยาบรมมหา ศรีสุริยวงศ์และนายกุหลาบ ก็ครอบครองต้นฉบับเดียวกันนี้เก็บไว้ด้วยเช่นกัน คนที่ลักลอบคัดลอกคือนายกุหลาบ อ้างอิงจากคำอธิบายของกรมพระยาดำรงราชานุภาพว่า ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก นายกุหลาบได้เอาหนังสือซึ่งลักคัดจากหอหลวงไปดัดแปลงสำนวนเสร็จแล้วเรื่องหนึ่ง ส่งไปให้หมอสมิธที่บางคอแหลมพิมพ์ นายกุหลาบตั้งชื่อหนังสือเรื่องนั้นว่า คำให้การขุนหลวงหาวัด คือคำให้การของพระเจ้าอุดมพร กับข้าราชการไทยที่พม่ากวาดต้อนเอาไปเมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยา ไปเล่าเรื่องพงศาวดารและขนบธรรมเนียมไทยแก่พม่า พอหนังสือเรื่องนั้นพิมพ์ออกจำหน่ายใครอ่านก็พากันพิศวง ด้วยฉบับเดิมเป็นหนังสือซ่อนอยู่ในหอหลวงลับลี้ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน และไม่มีใครรู้ว่านายกุหลาบได้มาจากไหน อย่างไรก็ตาม คำให้การขุนหลวงหาวัด ฉบับที่เก็บรักษาในหอหลวงนี้มีความไม่สมบูรณ์ เนื้อหาขาดตกบกพร่อง เมื่อ ถูกลักลอบคัดลอกออกมาทำให้เกิดความคลาดเคลื่อน ซ้ำยังมีการแต่งเติมเรื่องเข้าไปใหม่ในการตีพิมพ์ ของฉบับหมอสมิธ ดังที่รัชกาลที่ห้าทรงวิจารณ์ว่า พิสดารฝันเฟือเหลือเกินจนจับได้ชัดเสียแล้วว่ามีผู้แทรกแซมความแต่งขึ้นใหม่ คำให้การขุนหลวงหาวัดฉบับหมอสมิธแบ่งเนื้อหาเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรก เป็นเรื่องลำดับเหตุการณ์มีลักษณะเดียวกับพระราชพงศาวดารเริ่มจากเรื่อง สมเด็จพระนเรศวร และจบลงที่เรื่อง พระบรมเอกทัต แต่ต้นฉบับที่พิมพ์ในส่วนพระราชพงศาวดารนั้น ยังขาดความครบถ้วน เพราะต้นฉบับขาดหายไปหลายตอน ส่วนที่สองเป็นการพรรณนาภูมิสถานฐานของพระนคร และการพระราชพิธีต่างๆเป็นส่วนที่นายกุหลาบนำความจากคำให้การอื่นที่นอกเหนือจากคำให้การที่แปลจากภาษามอญปลอมปนเข้ามา ศาสตราจารย์ดรสุเนศสุตินทรานนท์อธิบายในส่วนนี้ว่า คำให้การตามกล่าวนี้ไม่ได้เป็นคำให้การของเชลยไทยที่ถูกพม่ากวาดต้อนไปหรือก็ไม่ใช่เป็นคำให้การของพระเจ้าอุทุมพรตามชื่อที่ปรากฏในพระนามขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรม แต่เป็นคำให้การของคนกรุงเก่ายุคธนบุรี และต้นกรุงเทพ คำให้การนั้นน่าจะประมวล และชำระสืบทอดกันมาจนถึงสมัยรัชกาลที่สี่เป็นอย่างช้า ความในส่วนที่สองนี้มีชื่อเรียกต่างกันไปว่า พรรณนาภูมิสถานพระนครศรีอยุธยาบ้าง อธิบายแผนที่พระนครศรีอยุธยาบ้าง และคำให้การขุนหลวงหาวัดประดู่ทรงธรรมบ้าง นอกจากนี้ กรมพระยาดำรงราชานุภาพยังทรงระบุว่า รัชกาลที่ห้า ได้ทรงเคยพระราชทานพระบรมราชาธิบายไว้ว่า หนังสือเรื่องคำให้การขุนหลวงหาวัดนั้น ฉบับเดิมจะได้มาอย่างไรและได้มาเมื่อไหร่ไม่ทรงทราบ แต่ฉบับหอหลวงมีจริง ได้เคยทอดพระเนตรเห็นมาแต่ก่อนแต่ไม่เหมือนกับฉบับที่หมอสมิธพิมพ์ กระทั่งหอสมุดวชิรญาณได้ต้นฉบับ ที่ ทำมาตั้งแต่รัชกาลที่สี่เป็นฉบับหลวงมาตีพิมพ์ซึ่งเพิ่งค้นพบในพุทธศักราช สองพั สี่ร้อยห้าสิบสี่ และตีพิมพ์เผยแผ่ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ให้ชื่อว่า คำให้การขุนหลวงหาวัด ฉบับหลวง โดยเหตุที่ต้องมีคำว่าฉบับหลวงกำกับก็เพื่อแสดงว่าเป็นฉบับที่ราชการจัดพิมพ์เป็นที่น่าเชื่อถือ ส่วนชาวกรุงเก่า คำให้การชาวกรุงเก่าต้นฉบับเป็นภาษาพม่า มีชื่อเดิมเป็นภาษาพม่าคือ โยธยายาสวิน หรือพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา คำให้การชาวกรุงเก่า ถูกตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด โดยหอพระสมุดวชิรญาณได้ต้นฉบับมาจากเมืองพม่าเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ นายโทเซียงกู บรรณารักษ์หอสมุดของรัฐบาลอังกฤษที่เมืองย่างกุ้ง เป็นผู้ช่วยจัดคัดต้นฉบับส่งมาให้ จากนั้นกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ให้มองโตแปลออกเป็นภาษาไทย สำเร็จในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า กรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงให้ข้อสังเกตว่า เมื่อข้าพเจ้าได้อ่านคำแปลก็มีความประหลาดใจแต่แรกด้วยสังเกตเห็นพงศาวดารที่ได้มาจากเมืองพม่าฉบับนี้ รูปเรื่องระไม้คล้ายคลึงกับหนังสือที่เราเรียกว่าคำให้การขุนหลวงหาวัดมากทีเดียว จึงได้ให้ไปถามไปยังหอสมุดที่เมืองร่างกุ้งว่าพงศาวดารฉบับ พงศาวดารสยามฉบับนี้รัฐบาลอังกฤษได้มาจากไหนได้รับตอบมาว่า หนังสือเรื่องนี้ รัฐบาลอังกฤษพบในหอหลวงในพระราชวังของพระเจ้าแผ่นดินพม่าที่เมือง มันดาเลย์ ค้างตีเมืองพม่าได้เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด และอธิบายต่อว่าหนังสือนี้พวกขุนนางพม่าชี้แจงว่าพระเจ้าอังวะให้เรียบเรียงจากคำให้การของพวกไทย ที่ได้ไปเมื่อครั้งตีกรุงศรีอยุธยา เมื่อได้ความตรงนี้ก็ไม่เป็นที่สงสัยต่อไปเชื่อได้ว่า เชื่อได้เป็นแน่ว่าหนังสือเรื่องนี้เองเป็นต้นเดิมของหนังสือซึ่งเรียกกันว่าคำให้การขุนหลวงหาวัด ฉบับที่ได้มาใหม่นี้คือคัดจากฉบับหลวงของพม่านั่นเอง ดังนั้น คำให้การชาวกรุงเก่าและคำให้การของขุนหลวงหาวัด สันนิษฐานว่ามีที่มาจากแหล่งเดียวกัน ฉบับหนึ่งแปลจากภาษามอญฉบับหนึ่งแปลจากภาษาพม่า โดยเหตุที่มีสองสำนวนนี้กรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงอธิบายว่า เมื่อพระเจ้าอังวะ น่าจะเป็นพระเจ้ามังละหรือเซงพยูเซง มีชีวิตอยู่ระหว่างพุทธศักราช สองพันสามร้อยหก ถึง สองพันสามร้อยสิบเก้า มีรับสั่งให้ถามคำให้การของไทยที่ได้มาในคราวตีกรุงศรีอยุธยาเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ นั้น บางทีจะเกิดลำบากด้วย เรื่องล่าม หากพม่าที่รู้ชำนาญภาษาไทย ไม่ได้มีแต่มอญที่มาเกิดในเมืองไทยที่รู้ภาษาไทยชำนาญ จึงให้ถามคำให้การ พวกไทย จดลงเป็นภาษามอญเสียชั้นหนึ่งก่อนแล้วจึงแปลเป็นภาษาพม่ารักษาไว้ในหอหลวง เห็นจะเป็นเพราะเหตุเช่นกล่าวมา หนังสือเรื่องคำให้การชาวกรุงเก่า จึงมีทั้งในภาษามอญและภาษาพม่า สรุป ศาสตราจารย์ดรสุเนศ สุจินตรานนท์อธิบายว่า คำให้การชาวกรุงเก่าไม่เพียงมีเนื้อหาที่สมบูรณ์กว่าคำให้การของขุนหลวงหาวัด ซึ่งความส่วนใหญ่ขาดหายไปแต่ยังมีหลักฐานยืนยันว่า คำให้การชาวกรุงเก่ายังเป็นเอกสารที่มีที่มาที่ไป ระบุแน่ชัดว่าเป็นเอกสารจากหอหลวงที่ถูกเก็บรักษาในพระราชวังมัณฑลี ทำให้ดูมีความน่าเชื่อถือมากกว่าคำให้การของขุนหลวงหาวัด ซึ่งไม่แจ้งที่มาที่ไปแน่ชัด สันนิษฐานเพียงว่าพระมอญนำมาทูลเกล้าถวายรัชกาลที่สี่ ดังนั้น นักประวัติศาสตร์จึงให้ความสำคัญและตีค่าคำให้การชาวกรุงเก่าสูงกว่าคำให้การขุนหลวงหาวัดต่อประเด็นนี้ กลุ่มพระยาดำรงชาชานุภาพ ทรงวินิจฉัยว่า เมื่อเอาเทียบกันดูเห็นฉบับภาษามอญ หรือคำให้การขุนหลวงหาวัด บกพร่อง ความไม่สมบูรณ์เหมือนฉบับภาษาพม่า หรือคำให้การชาวกรุงเก่า ข้อนี้ดูก็ไม่อัศจรรย์อันใด ด้วยฉบับภาษามอญเห็นจะตกอยู่ตามหัวเมือง คัดลอกกันมาหลายต่อ จึงไม่บริบูรณ์เหมือนฉบับพม่าซึ่งเป็นของหลวง คงเป็นด้วยความไม่สมบูรณ์ของหลักฐานประกอบกับการประเมินค่าของเจ้านายนักประวัติศาสตร์จึงส่งผลให้นักประวัติศาสตร์ในรุ่นต่อมาให้ความสำคัญกับคำให้การชาวกรุงเก่าเป็นสำคัญ การปรากฏตัวของคำให้การของชาวกรุงเก่า จึงมีส่วนลดทอนคุณค่า และความสำคัญของคำให้การของขุนหลวงหาวัดไปโดยปริยาย ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุเนศ สุตินทรานนท์กล่าวสรุป